Cendrillon Persona ของไวโอเลตใน Persona ไฟว์ มีที่มาจากใคร เราไปฟังกันครับ Cendrillon หรืออีกชื่อหนึ่งที่เราคุ้นหูกันคือซินเดอเรลล่า เจ้าหญิงผู้ถูกกดขี่จากคนรอบข้าง แต่ก็ยังคงรักษาความหวังไว้ และอยากที่จะลุกขึ้นเพื่อเปลี่ยนชะตาชีวิตด้วยมือของตัวเธอเอง ทั้ง Cendrillon และไวโอเลตต่างเป็นตัวละครที่ถูกกดดัน และถูกคาดหวังจากคนรอบตัว ทั้งคู่มีช่วงเวลาที่ต้องหลอกตัวเองว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไร และเมื่อถึงเวลาต้องยืนขึ้น พวกเธอจึงเลือกที่จะสลัดโซ่ตรวน และสร้างเส้นทางใหม่ให้กับพวกเธอเอง ดีไซน์ของ Cendrillon จึงออกมาเป็นเจ้าหญิงที่สง่างาม มีผิวที่เปล่งประกายและเข้มแข็งดั่งเพชร เฉิดฉายอยู่ในความมืดมิด เป็นเสมือนความหวังเล็กๆน้อยๆที่จะต่อสู้ต่อไป การที่คาซึมิได้ Persona เป็น Cendrillon จึงสื่อถึงการค้นหาตัวตนที่แท้จริง การปลดล็อกพันธนาการ และการก้าวข้ามอดีต ซึ่งเหมาะสมกับไวโอเลตอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะทั้งคู่ก็มีเรื่องราวของการเติบโตจากความเจ็บปวด และต้องการที่จะเดินไปตามเส้นทางที่ตัวเองตามหามาตลอดนั่นเองครับ